พีีพร้อมและข้างดังปกตีตอบเครื่องบินบ้างรถบ้างปรารสาทบ้างมีบ้านมีรถใช่วันนี้คือพี่ไม่พูดเยอะละพี่จะพูดน้อยละไทยตอบแค่นี้เลยใชย<ไ>พี่บอกแล้วบอกมือบอกมือ,อ,อ,อคนไทยคนแรกหมายความว่ามีแฟนใหม่คือเราอะเป็นคนใหม่แฟนใหม่ที่น่ารักขึ้น<ร>เป็นคนใหม่อย่างีบยปีใหม่อ่ะน่ารักอยู่แล้วผมเป็นเก่า เราต้องเราต้องมองแบบเนียตกใจครับแล้วตกงเไงเไม่ได้พูดไปด้ว่อยตั้งใจตลอดทุกอย่างผ่านการคิดมาแล้ว <st> โ<ด>ัวพี่พีเขาก็เป็นเป็นเหมือนแรงบระดาลนใจของคนหลายคนนะแล้วก็เป็นแรงัใจผมด้วยในบางเรื่องนะเรื่องไหนไล่ฟังตกใจม<ะ>ีเปลียนคนใหม่จริงไหมสคนเราก็เปลี่ยนทุกวันเลยครับพี่ ใช่ครับอยู่ตลอดอันไหนบ้างทุกอันไหนยังเงินไปแบบล้านกว่าบาท้าโกหกไม่มีคำว่าโกหกคุณไม่หมดเลยเสยยังไม่เห็นได้เลยใช่ยังไม่ได้เหมือนกันบ้านทองที่ดีไหนอ่ะแล้วไห่แฮปีนี้อะรู้ได้ไงว่าไม่มี ของที่ซื้อให้ไะ้ไยริยาให้รวมไปแล้วในนั้นมีเจ็ดชิน้นมีบอกให้มันเจ็ชิ้นอีกสามชิ้นให้มาแบ,บ่งกับปีใหม่เหรอจดถืออาการดังนั้นในชีวิตนี้ฉันก็ขออ้างได้ไปถึงหมดชีวิตแล้วนะที่เคยให้ไปได้เดี๋ยวซื้อให้เลยอยากได้อะไรได้สยามพารากอนเดียหน่อยเราได้เป็นเจ้าของห้างนี้อยู่แล้วแค่เราไม่รู้ตัวอยากได้เลกโก้ไหมเดี๋ยวซื้อเลกโก้ให้ซื้ออะไรไอะหนูก็รับไปหมดแหละพี่ความหวังดีเขาหนูไม่เคยแบบปฏิเสธตลาดก็มีหนาตลาดก็มีนี่ รักข้างดังเพราะคนดีมีเลโก้<ด>เป็น<ต>คนดีเพราะมีเธอรู้ต,ตัวก็ดีอันนี้ขอหอมเลย